นี่เนาะดูไปน,นี้โอ้ไฟดับมือหนาก็คือแบบเกือบตกละไล่เบื่อได้แต่ว่าบ่ได้พากันต้องวงในพี่น้องเลยมือไฟดับตัวน,นี้ตัวเซอ๋อโอเคพี่น้องจะอะไรกฝาแอุดหนุนยังไงพี่น้องเด้อเนานะก่อนอื่นกะทำประคำกับบอลลืมบุญลืมพุทธนาะพี่น้องเนาะถ่ายคลิปนี้กั มีแต่ว่าขอขอบคุณขอบคุณเด้อทางผูรักตุ้งใหญ่ที่สดชอยทางบวคคำจนมาฮอดปัจจุบันนี้นะพี่น้องเนาะเห็นการณให้ไปดูแลจนทัวอ่าจนได้ขายเพื่อนทายคองก็มีแต่ว่าขอให้ทางผู้รักผู้งใหญ่พ่นยู่ดีไม่แห้งเด้อเน,อะนาะเหตุหการเหตุงานอี้ยังก็ขอให้จเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าต่อไปอย่าเจ็บอจนน่าจนเนาะขอให้สุขภาพห่างกายแข็งแรง ประชดจากโรคภัยไก่เจ็บทุกประการเนอะขอให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นชุกเป็นโฮมโฮมใส่ให้ลูกๆล,ล,ลานๆไปโดนๆเนอะ

ฮะเตียไมเหรเตียมไมล่ะสบายดีปาลุงกอนสบายดีปาลุงอยางงนี่ไปน้ำปาลุงใสน้ำลุงบ่มาเนะเดี๋ยวไงไม่ตไปงทำเพื่อจะเอามาเลยไม่ใช่ทกบาอาไว้เไว้พอดีว่ามืี้นะพี่เราเนเนาะมาตะวี่อะไกันเห็นทั้งมจีไปเอาชิ้นมูกับปลาทูแนว ก็เลยคิดอยากลองเบิง้งนะพี่น้องไปเปิดห้างใหม่ก็เลยเอาสันเพราะว่ามีเป้าหมายนะพี่น้องเป้าหมายอยากขายปลาทูซิ้นหนะมูปิดแน่ทุกทันมาลงไหมขายซิ้นหมูปลาทูขายซิ้นหมูปลาทูอุ้งจะเป็นยังไ,นะนงไงนะพี่น้องเนาะอาหารชุดอยากลองเบิง้งฮะคนกายท่าอย่างท,ที่อ่านออกอยู่ <laughs> เห็นด้ว คืออี่ตั <à> ้งบนี่เลนั Después, ian, ่นบ่เราคือัแเาเนต่เนาะได้เลยได้อู่บ่ได้แล้วปั่นก็ข่อยแนไปอยู่เป็นให้ได้ขีปั่นมันรบแนาข่อยประสานงานบ่เข้าใจกันเ่าฉันบ่นถินอโอถินไก่กันมิถินไก่นี่ของข่อยเ้บ่บนันเออฉันบ่

โอ้เิไรขคุม,มาป้ายโฆษณาเน่ยบ่ลำตีงนวลน,นี่ยนี่แหะฮะนสืสารมากปูล้วฮะมีโต๊ะไเห็ดมื่วานนี่เลยใช้น้ำปันก็แง่วอนี้ชิไมมาขายบนวางขายชิ้นหมูบนข้าวปั้นยังยืนปั้น ขีดมาฮะี่ป่าด้หรอแเนายเนาะแล้วตัวนี้ก็แกยุลุมนี่ก็ได้มากไ้แต่สร้างคุณาสูอาสานะปูเม่าอีกเลยเเหมือเมือเอไา้แมวน่อยจ้ะเออ ở mẹ mèo nó giờ bãi hình như ai? Nè Nè Mày biết Mẹ hét biếng Mẹ đi. Nha. ຄືກັນດາພີ່ນ້ອງເດີ້ເນາະບໍ່ຈັກຄືເຫັນຊິກີ້ກະໄດ້ມີແຕ່ວ່າເຮົາເຮົ อ่อนนึ ite, ่งจะดูในนี้เจ้าไปมาสูงจกีส้าถกงเจ้ามามาคูณเลยครับมันอ่ะหนึ่งสมมติว่าหกเหชุดนุ๊กศูนย์ชุดหคูณเหมแอนหนึ่งอ่ามันอยู่ในเดขหกนูนนะ You had.

chỉ mua cần thơ có bỏ ở xong ăn lúc không dám nó bỏ cái kết luôn bỏ có luôn thật đi gì đi cái lăng chín ô nó quay gì đi thật à vậy phí nào đây อะไรนู้นก่อนครับน้ำตาอเนาะอาเดงน้ำตาอะไรเสื้อเสื้ออยู่เสื้อตู้ตัวนี้อ่คือเก่าพี่น้องเหรอเป็นพวกของจีนเป็นนี่เนาะเป็นนี่พวกไฟดับมือหนักก็คือแบบเกือบตกลงนละไลยไปได้แต่ว่าไม่ได้ภากันต้งพวกนี้พี่น,องงอน้องเลยเงินไฟดับ แล้วก็มีอันสินค้าใหม่เข้ามา่ที่เราเนี่ยนะ,ะเป็นน้ำมังไม้เนาะนี่เป็นน้ำมังไม้ที่เราเลยมาหาว่าขายมั้ยนะน้ำยังก่อนเนะนี่น้ำน้ำหมากไอ้เปิามมาปลสตรอเบอรี่ไหนดอกน้ำสตอรเอเบอรี่เนาะสตรอเบอรีใครอยากได้ยังอุ่นนุ่นได้เด้อกนี่เดนี้กันนี่อันนี้น,น่าจะแอปเปิ้ลจะนะ้า ເພິ່ນເອີ້ສຸກໂບແອັບເປ้ม

không bớt thúc bẹt Nhưng mà Nhân sự kiểu Mình dạy Nhân sự kiểu Mình dạy Hỏi thằng Nương vô Này Này cháu Này Này

นเนาะหานแค้มทางกลายไปกลายมากกับเซิร์นโปรไมนพนอยพี่นนห,ห,หม,ม,ม,มูเพื่อนเนาะเวออุดหนุนเลยด้อหานไม่พวกค่าไม่ไม่ค่าไม่ไปฉันอันนี้ก็เฮ็ดเลือดเมือ่อวานนี่แหละพี่น้อยเดี๋ยวชิซื้อสาดแพร่ลื่นนั่นแหละมาปูปูแล้วก็เอาพวกซิงซิงแต่สร้างเพิร์น,นามาตั้งไว้นอกก่อน อ่าตมเนย็นประสบการณ์ไปพร้อมเชันตู้ขางนี่บอคัมเซประทูก็เป็นสิ้นหมูเนาะพี่น้องเนาะส่วนตู้ตัวนี้นะพวกไอติมพวกกระเล็มนกอดก็กกมีเนี่ยติมตูต้ตอนนั้นตู้สิ้นหมูโ้ตรขาไฟ <c oughs> บุญยืน้วยบุญเด็พี่พน้องเลยโทรศัพท์อ่าตอนนี้ตู้เซเอาโอเคพี่น้องจะอะไรก็ฝากอุดหนุนได้พี่น้องอดนเนองด้อเนาะงสำหรับคลิปนี้ก็คือชีจบคลิปลาพี่และน้องไปก่อนอ่าจะอะไรก็ฝากทางโปรไปพี่ชีอยู่ดีไม่แหง้งก่อนอื่นก็าทำประคำกับโบลืมบุญลืมพุทธนาะพี่น้องเนะาะถ่ายคลิปอีก มีต่วขอบขอบุญขอบคุณ,คณด้วยทางรักตัวใหญ,ญ่ที่สดชอยทางบวคขัมจนมาฮอดปัจจุบันนี่นะพี่น้องเนาะเพ็นหานให้เปนดนแลจนทั่วจนได้ถ่ายเทื่องขายคองสมกับสมกับกปราัฒนาไว้แต่โดนพี่น,อน้องเนาะมีบุอยากได้าหานหานค่าให้กับลูก,กเมีย าใหกับครอบครัวนี่แหละไปขายเครื่องอยู่เฮือนอถึงมันสิอ่าหันอาน้อยๆเฮาก็มีแต่ว่าสิอัปเดตไปเรื่อยๆนี่แหละเนาะจนี้ก็โอถือว่ายิ่งใหญ่สําหรับบอ่อคําถือว่าสุดยอดอยู่มีแต่ว่าขอให้ทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นอยู่ดีไม่แห้งเด้อเนาะ เหตุวการณ์เหตุงานนี้ยังขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าต่อไปจะเจ็บจะจนเนาะขอให้สุขภาพ่างกายแข็งแรงประจากโรคลภัยกับเจ็บทุกประการเนาะขอให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นชุกเป็นโฮมโฟมใส่ให้ลูกๆลลานไปดนโดนเนาะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือสุขภาพ่างกายนั่นแหละพี่น้อยนี่แหละ สิ uh, ่งที uh, hello, uh. Um, so times, uh, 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 ่ตอบแทนทางพรลังงานถึงอย่างีแต่คำว่าไชโยพรอนแต่ว่าฉันว่าเจียฮาสิ่งที่มาตอบแทนคุณเญค่ณอยาก่างยิ่งยามนั่นตอบแทนบุญคุณเพิ่นอยู่อย่าีแต่คำว่าไชโยพอนนี่แหละไชโยพรนนี่เป็นอะไรแหละดีมากมีแต่ว่าทางบอกคำสอนกสิจายกันดำเนินการทยอยเก็บ อ,อ๋อเด็กๆน,น้อยๆนี่แหละสานความฟันต่อไปพี่น้อง,งอกันเนาะอ้าวจำได้ก็อยู่ดีไม่แห้งพี่น้องกันเนาะสบายดีเด้อ